12 ข้อแนะนำเบื้องต้นในการดูแลสุขภาพผู้ป่วย Long Covid ทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่ หากเบื่ออาหารควรแบ่งเป็นมื้อย่อยหลาย ๆ มื้อ เพื่อรักษาระดับน้ำตาลให้คงที่ ทานอาหารที่มีโปรไบโอติก เช่น โยเกิร์ต นมเปรี้ยว ชนิดน้ำตาลน้อย ทานอาหารที่มีกากใยสูง เช่น ธัญพืช ทานอาหารที่เต็มไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ เช่น ผัก ผลไม้ ไข่แดง หลีกเลี่ยงคาเฟอีน อาหารมื้อดึกอย่างน้อย 4 ชั่วโมงก่อนนอน หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ คาเฟอีน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทำกิจกรรมทางกาย พัฒนากล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจ เพื่อลดอาการเหนื่อย ยืดเหยียดร่างกาย เพิ่มความยืดหยุ่นกล้ามเนื้อ และออกกำลังกายแอโรบิก คาร์ดิโอ สังเกตอาการผิดปกติ เช่น ไข้ อ่อนเพลีย หากมีอาการแย่ควรรีบไปพบแพทย์ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดหลังหายป่วย 1-3 เดือน